หัวเขียวอยู่
เอ
ใหญ่กว่าหมู่อยู่เนี่ย
อฉีดนะแม่
อย่าหลุดเด้อนั่น ใส่เบ็ดกบไว้
เออโอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
อึบ มาดู นี่ นี่ นี่ตัวปลา
ติดปลาดุก
เป็นตะหลุด มันเกี่ยวหลาย
เกี่ยวครับเกี่ยวเนี่ย
นั่น
<laughs> เออมาแล้วมาแล้ว
ปลาดุกใหญ่มาฮอดแล้ว
ปลาดุก <laughs> ตัวแรกแหกมาน พามาใส่เบ็ดอีกแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้
หาอยู่หากิน
ใส่เทิงเบ็ดกบเบ็ดปลา
อย่ากินตามภาษาบ้านเฮานี่ล่ะ
ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ได้ล่ะคันเฮามาหาก็ได้ ปลาดุก
คันเฮา บ่หาก็ได้ซื้อแต่เพิ่น
แม่น
อุ้ย อยู่ใกล้ๆนี่เอง
คือวางสัตว์ นี่อยู่นี่
เดี๋ยวสิไปเอาเบ็ดคันทางนั้นมาใส่
<laughs>
พยายามไปก่อน
เสียงปลาบ่อนอยู่ไกลๆบ่อนยังแห้งเลย
บ่อยู่ดอก
พุ่นยังทั้งพุ่น มีอีกบ่เบ็ดทั้งพุ่น
มีอีกสองสามคันแต่ว่าน้ำมันแห้ง น้ำบ่หลายเด้น้ำตื้น
คันนี้บ่ติดบ่
บ่
เหียหลอน เสียบเหียไหม โอ้ยตกน้ำแน่
ใส่เป็นเบ็ดกบไว้คั่นน่ะ ใส่เป็นเบ็ดกบไว้ เพราะว่าข้างนั้นมันแห้ง
น้ำมันน้อย
น้ำมันน้อยมันแห้ง
เสียงปลาบ่มา
ปลาบืน ใส่เป็นเบ็ดกบ หาไม่กบทางใน เร็วนั่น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 
โอ้พี่น้อง
ติดกบแล้ว
เบ็ดกบ ติดกบแล้วติดกบแล้ว นั่น
ไปแห้งบ่ได้ตกคลองตาม
นั่น นั่น
ติดกบแล้้วกบเล็ก
เอ ยหมานหมาน หมานหมานกบตัวแรกแล้วพี่น้อง
นั่น
อ้าวปลาก็ได้กบก็ได้
ปลดเอาตัวก่อน
ปลดเอาก่อนปลดเอาก่อน
นั่น
กบตัวพ่อกำลังงาม
เอาใส่ถุงเขียว
กำลังพ่อหมก ตัวหัวแข็งรุ่นนี้
กบแล้วหนึ่งตัว แม่นบ่ล่ะถุงขึ้นใหญ่กว่ากบ
นะ
ใส่ถุงนี่ก็ใส่นี่คือเก่านี่
ใส่หน่อยน้ำปลาเนี่ย <laughs> ใส่ไว้น้ำกัน
เหนียวมา
เออ
ได้แล้วหนึ่งตัวกบ
มาแล้วมาแล้ว เสียบเงียบให้ มื้อนี้มื้อออกพรรษา เสียงเข้าเจ้าจุดพลุจุด
ก็ยังหากินคือเก่าอยู่
จ้า ออกพรรษาก็หากินคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อเช้าก็ไปทำบุญมาและล่ะ ไปวัดน้ำเพิ่นอยู่ มื้ออื่นก็สิไปตักบาตรเทโวมื้ออื่น ลางบ้านเขาเจ้าก็เฮ็ดมื้อเดียวแล้วเลยเด้
จังหวัดที่วงมื้อนี้แล้วลังบ้าน
แม่นเพิ่นเฮ็ดแล้วมื้อนี้เลย แต่ว่าบ้านสาวนางนี่ตักมื้ออื่น
ทางนี้มีเบ็ดบ่
2 มื้อ
อุ้ย
ใช่
นี่ โอ้ยอิหยังกินกบ
หืม
ใส่แตก
อุ้ย
งูที่นอนนี่เนาะ
แม่นเหรอวะ
งูที่เรากินนี่
อือฮึ
นั่นน่ะ ว้ายบ่เอาเด้อ
เป็นหยัง
เอา ใส่แตก
เป็นหยัง
เอาบัว
เอาถิ่มมันก็ตายคือเก่าตัวมันไปใส่ตู้เย็น
งู
จะได้
งูหมูนี่งูบ่มีพิษดอก เป็นงูป่างูหยังไป งูตะน้อยงูตะมาบังเบียด
<laughs>
ถึงว่าบัดนี้ อุ้ยกบคือน้อยแท้
กบน้อยเอ้ย
อ๋อ
กบรุ่นนี้บ่ โอ้ยกบน้อยพี่น้อง
น้อยโอ้เอาไปเลี้ยงติ
<laughs>
เอาบ่
ปิ่งตำป่น
เอาโลดเนาะ
เออ ปิ่งตำป่น <laughs>
เฮ้ยแม่นมันกินหัวค่ำตัวน้อยอ่ะ
เดี๋ยวเด็กๆมาตัวใหญ่ก็สิมากิน
ใส่ไว้ก่อน มันเสายังมา
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่แม่นบ่เบิ่งท่าดินคือสิตัวใหญ่
บ่เชื่อปานใดดอกบ่ทันเห็นตัว
<laughs>
ไหนล่ะ
เห็นบ่
หัวเขียวอยู่
เออสีนะแม่
ใหญ่กว่าหมู่อยู่นี่
สีนะแม่
นั่น ถือว่าใหญ่เด้อนี่
นั่นหมานแล้วพี่น้องหมานแล้วหมานกบแล้วหมานกบแล้ว
<laughs>
นี่กบใหญ่เด้อนี่เด้อ
ได้สามแล้ว
3 ตัวแล้วกบ
อึ๊บ
กบชนะเลิศแล้วปลากำลังได้ตัวเดียว ได้ปลาดุกตัวเดียว
ฮะใส่เงี้ยก่อน
ไป หลุดไปน้ำกันอีกจ้า เหลือหลายอยู่เบ็ดบ่ทันหมด
ตายเลือดเลือด อู้นั่นเขียนเลยหลุดมือจอย
<laughs>
ไม่เอาเขียน
ปลดเอาปลา ว่าแต่ปลดเอาปลา
เขียนหลุดมือซ้ำเอาหมดแล้วไปเงี้ย
เก็บนี่ไหม
เดือน ปลาติดปลาติด
ปลาหยังคือดินสีแห้ง
พอ มึงว่าตั้งเทิงสิว่าสิบ่มีปลาบ่แม่นเด้ กินแห้งก่อนนะ
<laughs> จักแล้วเห็นเบ็ดยุบยับยุบยับอยู่เนาะ
ใหญ่อยู่
ก็เป็นปลาอยู่ซ้ำนี่
ไอ้ปนปุ่นเด้นี่หนามันอึดๆอ่ะ
ปนอิ่มพุ่นแหละนี่ตัวนี้
หนาอึดๆปนอิ่มเลย นี่ ใส่กระเป๋า
เนี่ยใส่เดือนเด้อพี่น้อง ใส่เดือนที่ตัวใหญ่
ว่าสิใส่เขียดมันหันเลย
เขียดกระลุดมือ อุตส่าห์คุบได้มาอย่างดี มาปลดเอาปลาเขียดรุดมือจ่อย
ติดคือกัน
ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว ปลาคอยบ่
โอ้โหหน่อย
นี่ รุ่นปลาปนนะจ้าพี่น้อง รุ่นปลาปนรุ่นปลาปน
ปลาคือบ่ทันใหญ่ น้ำจนสิแห้งหมดแล้ว
<laughs>
กำลังเกิด
ปลารุ่นใหม่
ปลาดุดมา นั่น
ใส่น้ำปลาอ่อยเด้อจ้ะ นี่พี่น้อง ปลาอ่อย
รุ่นเศร้าก็สิมารุ่นตัวนึง
แม่น เช้าก็สิมายามอีกเทื่อนึง
ติดเบ็ดแล้ว
ติดกบอีกแล้วพี่น้องหมานกบอีกแล้ว จับเอากบก่อน
อึ๊บ
<laughs> จับเอาตัวมันก่อน
นั่น
จับเอาตัวมันก่อน กันหลุดกันหลุด
กบเอบเอบ
มีรุ่นเกือบสุหลังเลยเบ็ด นี่กบของเรากำลังงามๆเลยเนาะเนาะ ได้จักตัวแล้วกบเฮาสี่ห้า
สี่ตัว ตายตัวหนึ่งดิ นี่กบอ่ะ
ดินเลย หัน เบ็ดเฮายังหลายบ่
หลายแต่เบ็ดป่าไอ้กบบ่หลายกัน ไอ้กบก็มีอยู่สี่ห้าคัน สี่ห้าคันกันถือคันละตัวเลยยะ
ใส่ไว้ไหม ถึงเช้าเราจังสิมาชม
แต่กินดีเหมือนเนาะ
<laughs> ปลดเอาปลาเขียดก็สิรุดมืออีกล่ะ อึบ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  <laughs> ปลาคอน้อย <laughs>
ใส่กระเป๋าก่อน มันสิใส่เงี้ยเขียด
ลองเงียเขียดเบิ่ง จักขั้นเบิ่ง
หอยกันมาใกล้หอย น่าตื่นขึ้นเลย มันปลาตัวหน่อย ตายติ
ตายเรียบร้อย
ปลาคอจะไหนมีแต่รุ่นนี้
ตัวน้อยหลายก็เลยตายโอ้กินเงีย
โอ้ยมันท่านตายดี
กินเงียคำใหญ่โพด
คำไงปูม
ตายจ่อย
กำลังสลบสลาย เงี้ยกับไงอ้วนสมบูรณ์ ปลากำลังไล่ๆ ใส่เบิดยาวๆเลย มันไหลเด้อมันไหลไง อย่าหลุดอย่าขาดอยู่ รุ่นเก่ารุ่นเดิมบ่
โอ้ยใหญ่อยู่เด้อแม่นบ่
ไงก็เขาอยู่หน่อยหนึงอยู่
<laughs>
นั่น
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ยังกินหางไล่ๆ คือกัด ปลาปน
<laughs> ปลารุ่นเดียวกันเนี่ยทางปุ่นคือจัง
กลายไปพอดี
บ่อนนี่ปุ่น ขากลับเด้อนี่พี่น้องเลยยามมึงอีก
ท่านใดปลาดุกนั่น ปลามันนี่ ปลาใหญ่มันเสียงหรอบ่ เหียเก่าเด้บัด
ติ้นแห้งๆไหม
อันนี้เป็นกบ เอาไว้ใส่เบ็ดกบตัวนี้
อยู่พอ อยู่ไป เต้นอยู่เด้ว่าหัน
อยู่ ใส่เบ็ดกบไว้ท่าน
ก็สิว่า เต้นเต้นเต้น
อย่าหลุดเด้อนั่น ใส่เบ็ดกบไว้
เออโอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
อึบ นี่ถือว่าใหญ่
นี่ถือว่าใหญ่แล้วนี่
นั่น
ยามขากลับ
ได้ยังตัวหรอผมไม่ได้ยังตัว
ยามขากลับมากับมันว่าแม่นตัวที่หกหรอบ่นี่
นั่น
กบนี่
ได้ตัวนี้
นี่ตัวที่หกนี่กบ
ผัดเผ็ดผัดเผ็ด บึบ
ออมก็ดีคือกัน
เอามันก็ได้เด้อ
เนาะ หาผักมาออม แต่ผักกระแยงน้ำจักหน่อยหอมๆ
อ่ะ โอเค
หมานแล้วหมานแล้ว กบกับหมานปลากับหมานเด้อพี่น้อง
ปลาทั้งกบ
หมานทั้งสองอย่างเลยมื้อนี้
ใส่กระเป๋า กระเป๋าบึบ
ก็แปลกดีเนาะ หน้ากวางต่อกวางมันคือมาหาแง่มาเห็นฮะ
มันหลาย
<laughs> ฮะ
เต็มบึบ
เนาะ หาพ่อเสยว่ะ จักสิมาแต่ไสแล้ว มาพ้อแหย่ก็สิกินโลดติ ยามมื้อเช้าได้สองตัว
ได้สองตัว
ตัวใหญ่อยู่ ขึ้นได้หกตัวเนาะ น่ะ หมานอยู่ พอได้กินอยู่จ้า
ได้หมก ได้หมก
หมกอยู่ดอก
ปลาบ่คือดอก ปลามันตัวน้อย
ปลามีแต่ปลาน้อย